นี่เยี่ยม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  หน่วยบังเกอร์หน่วยบังเกอร์แล้วก็มีหน่วยสายฟ้าแต่
ไม่ใส่
<laughs>
ถ้าถ้าแต้มซื้อตัวถึงก็ซื้อไปเลยก็ได้นะ
ไม่ไม่ซื้อเสียมาเล่นซื้อเสียมาเลย นายหมึกดำข้างหน้ามี หนึ่งตี้ทวน กูเป็นเหี้ยในลิ้นกูเนี่ยทวนพ่อไม่ได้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 
ทวน
ไม่ได้ล้มหนึ่งไม่ได้ล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งสวยพี่สวย
เฮ้ย น็อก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 
ไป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 
น็อก
let's go let's go
ไก
มันมันยางไปใส่วะ
โหลโหล
ไอ้ยังอยู่เหนือจริงไหมเนี่ย
ไอ้
เออเล่นปืนเดียวเหรอ
คิดอยู่
ไปเนี่ยไปเนี่ยไปเนี่ย
คิดอยู่คือเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยน้อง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 
ไหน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 
พี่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 แม่พี่พี่พี่บนพี่
เออแลนอยู่ขามเลย
โอ้นี่
เอามันสโมกมันสโมกแม่ มิดซีรีส์
เสีย
มิดซีรีส์แล้วมิดซีรีส์แล้ว
นี่ใกล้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  น็อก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  โอ้
หำ
อ้อมกูปิงส่ง
หำ
โอ้
ไว้
หำหำ
โหดมาตีแม่มึง
หำ
เร็วข้างบนนี่เร็วเออโอ้ครับมึงทำไปเพื่ออะไรนี่
มึงอยู่หน่วยไหนเนี่ย พี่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  ผาดเป็นผาดเป็นผาด
ไหน
อะไรวะ งากู้ไหม
หนามึงกูเห็นจะเหี่ยว เฮ้ยนี่นี่ใส่กูใส่กูใส่กูแล้ว
ว้าวโอ้ ก็แตกก็แตกก็แตก เฮ้ยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งไปไปไปเรามินิกันมาแล้วเพื่อน เอ้าใส่ว่า
ไอ้ที่มันกันยิงไม่ยิงที่เร็วดิ
เอา โอ้ยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งโอ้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 
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เน็ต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 
โอ้
โอ้ยกูโดนสโมกตาย
ทาบอดี้ละทาบอดี้ละทาบอดี้ละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ้าวโอ้โหคุยแม่งเลย ไม่ไม่เชี่ยยิงเขาหัว
เล่นไม่ออกเลยวะกูเล่นไม่ออกเลยเหี้ย
เวลยี่สิบสอง
เนี่ยเมื่อเมื่อน้องคุณเล่นเอเปกมากเกินไป
เป็นบ้าไอ้
<laughs>